สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องก็จะหาเรื่องราวข่าวคราวที่จะมานำเสนอและก็บอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นี่เองครับอันดับแรกมาดูกันที่ราคาน้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้กิโลกรัมละ ห้าสิบหกบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับวันนี้ก็ยังดีขึ้นอีกต่อเนื่องเพราะว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีกเจ็ดสิบสตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับแล้วเราไปดูยางพาราชนิดอื่นกันบ้างนะครับมาดูกันที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางก็จะอยู่ที่ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ก็ยังถือว่ายังดีขึ้นปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สามสิบเก้า สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคากลางก็จะอยู่ที่ ห้าสิบแปดบาทแปดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ก็ถือว่ายังดีขึ้นเช่นเดียวกันปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาที่ หกสิบเก้า สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับและสุดท้ายสุดนี้ก็คือยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาวสวนยางพาราถึงจะได้ขายในราคานี้ก็คือ สี่สิบเก้าบาทแปดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ก็ยังดีเช่นเดียวกันถือว่าปรับตัวดีขึ้นทุกชนิดปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบ สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับแล้วเราก็ไปดูการซื้อขายราคายางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าจะมีราคาขึ้นหรือลงอย่างไรนั่นเองครับ